สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับเมนูต้มพะโล้หมูสามชั้นค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็ผัดสามเกลอของเราที่เราตำไว้นะคะลงไปผัดกับหมูค่ะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปผัดนะคะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปรุงค่ะก็ใส่ผงปรุงรสนะคะแล้วก็เกลือน้ำตาลปี๊บนะคะผัดให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ แล้วก็ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะต่อไปก็จะใส่เครื่องพะโล้ที่เราซื้อมาอยู่ในถุงอะค่ะมีจะมีอบเชยแล้วก็ลูกผักชีค่ะ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ระหว่างนั้นเราก็ต้มไข่ไปด้วยนะคะ ไข่ของเราวันนี้เราจะใช้สิบสองฟองนะคะหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนจากกระทะค่ะมาใส่หม้อนะคะพะโล้ของเราเราก็จะต้มต่อไปค่ะระหว่างนั้นไข่ของเราก็สุกพอดีค่ะเรามาแกะไข่กันนะคะ แกะกับช้อนนะคะเพราะว่าไข่ค่อนข้างจะใหม่นะคะค่อนข้างจะติดเปลือกค่ะ ระหว่างนั้นพะโล้ของเราก็เดือดได้ที่นะคะเราก็มาช้อนฟองพะโล้ของเรานะคะช้อนออกให้หมดเลยนะคะจะทำให้น้ำพะโล้ของเรานะคะน้ำใสขึ้นค่ะน่ากินนะคะระหว่างนั้นแกะไข่เสร็จแล้วนะคะเราก็มาใส่ซีอิ๊วดำในไข่นะคะคลุกให้กันแล้วก็ใส่ลงไปในพะโล้ของเราได้เลยค่ะแล้วก็ต้มเคี่ยวจนกว่าเนื้อหมูจะสุกนะคะ ต้มไปสักพักใหญ่ๆได้เลยนะคะให้ เนื้อหมูสามชั้นของเราสุก